สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะ ก็ร้านคุณหิน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่คุณหินนะครับ เฟิงฟู่อควาติกนะฮะ ก็มาเจอปลาหมอสีสวยๆกันอีกครั้งนะฮะ วันนี้เป็นวันพุธที่เท่าไหร่ พุธ 18 วันพุธที่ 18 นะครับพอดีขออนุญาตพี่เขาแล้วนะครับ
ที่18ค่ะ 18 ตุลา
เห็นปลาค่อนข้างสวยนะ ก็ต้องถ่ายมาฝากกันชมนะครับ ก็ถามราคามาให้เรียบร้อยตัวละ 5,000 บาทนะครับ ในราคานี้จะมีอยู่ทั้งหมด 6 ตัวก็คือ 2 ตัวนี้ 2 ตัวล่าง แล้วก็ 2 ตัวข้างนะครับ นอกนั้นคนละราคาเดี๋ยวผมจะพาชมก่อนนะ จริงๆผมก็ว่าน่าจะเป็นตัวท็อปแล้วแหละ แดง มุก มาร์ค ครบหมดเลยนะครับ ชุดนี้ตัวละ 5,000 บาท สวยจริง น่าจะเป็นปลาชุดเดียวกันเลยนะครับ สวยอ่ะ <laughs> เห็นแล้วก็อยากได้เนาะ แล้วก็มาดูด้านล่างกันนะครับ ราคาเดียวกันนะครับ 5,000 อ๋อ แต่ตัวนี้เนื้อแดงหนักกว่าเนื้อมุกนะครับ ออกแดงมากกว่า แต่ปลาสีสมบูรณ์มากเลยนะครับ สีเนียนเลยแดงสวยเลย ขนาดปลาประมาณ 4 นิ้วถึง 5 นิ้วนะ โดยประมาณนะ อาจจะไม่ถึง 5 นิ้วนะครับ 4 นิ้วกว่าๆอะไรประมาณเนี้ย คู่ล่างก็พอได้นะครับ แต่ถ้าเท่าที่ผมชอบดีกว่า ผมชอบคู่บนมากกว่านะครับ สำหรับในราคาเดียวกันนะครับ ยังไงคู่บนก็กินขาดนะ <laughs> ราคานี้เดี๋ยวเรามาดูคู่ด้านข้างในราคาเดียวกันนะครับ สอบถามราคามาให้แล้ว อ๋อ ตัวนี้เนื้อมุกนะครับ มุกโหดๆเลยแหละ ตัวนี้หนักไปทางมุกมากกว่าแดงนะครับ มุกเดินเกือบจะเป็นแผ่นเลยอะเส้นใหญ่หนาเนาะ มุกเข้าหน้าเข้าตาลอดท้องเข้าปากครบหมดเลย ก็ในราคาเดียวกัน 5,000 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้ตาขาวด้วยอ่ะ ตัวนี้เป็นแดงมุกนะครับ ก็น่าจะเกรดตู้ด้านหน้าเมื่อกี้เนาะ มุกเส้นเล็กกว่าหน่อยนะครับ แต่หุ่นสวยตาขาวเนื้อแดง อันนี้เกี่ยวกับไฟด้วยนะครับอันนี้มันเป็นไฟขาวอ่ะ ความแดงเลยไม่ค่อยชัดนะครับ ถ้าย้ายไปอยู่ด้านหน้าน่าจะแดงนะดูแล้วเนี่ยแดงเหมือนกันนะ ทีนี้ที่ผมทำมาราคาย่อมลงมาก็คือ 3,000 นะครับเนี่ย ซึ่งที่ผมสันนิษฐานก็น่าจะเป็นปลาชุดเดียวกันนี่แหละเนาะ ถ้าในปลาชุดเดียวกันราคาย่อมลงมา 3,000 ก็ ชี้เป้าตัวนี้แล้วกัน ผมว่าแดงเนียนแล้วก็มุกแบ่งช่องไฟสวย ก็น่าจะมีเลือดกำฟ้านะครับเพราะเมื่อกี้มีหลุดตาขาวมาเนาะตัวที่เราดูเมื่อกี้ตาขาว แล้วด้วยมุกลอยนะครับมุกลอย ตัวนี้อยู่ตู้ไฟสีอ่ะก็แดงนะเพราะว่านี่ก็ไฟขาวเช่นกันนะฮะเนี่ย ใส่ไฟขาวปลาเลยเป็นสีนี้เนาะ เนี่ยถ้าใส่ไฟสีปลาก็สีนี้นะครับ ส่วนด้านข้างนี้โอ้โห หัวเป็นลูกแดงด้วยนะครับนี่ไฟขาวเหมือนกันนะครับ ก็เลยดูสีปลาดรอปนิดนึงนะครับ ถ้าย้ายมาอยู่ตู้หน้าก็แดงสดเช่นกันแหละผมว่า โอ้หัวใหญ่จริง แต่ถ้าชอบมุกด้วยต้องตัวนี้นะ ตัวนี้ผมว่าเหมือนกับตัวหน้าเลยแหละ เหมือนกันเลยนะมุกเหมือนกับตัวหน้าเป๊ะเลย ราคาเบากว่านะครับเบากว่าตัวหน้า ก็ลองลงมา 3,000 ก็ดูได้เลยนะฮะ ถ้าชอบมุกแดงนะตัวเนี้ย นี่ถ้าเทียบ เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะ เนี่ยแล้วถัดมาเนี่ยอยู่ที่สีไฟด้วยนะครับ ปลาชุดเดียวกันนี่แหละผมว่า เหมือนกัน เนี่ย เหมือนจะออกมาสองเนื้อนะครับ เป็นเนื้อแดงมุกแล้วก็แดงมุกน้อยนะครับแต่หุ่นปลาลักษณะทรงปลาเหมือนกันเลย ด้านหลังก็มีให้เลือกอีกเยอะเลยนะครับ นี่อย่างนี้ก็มุกแดง อันนี้มุกเยอะขึ้นนะครับ มุกโหดอยู่นะ เอาจริงๆมุกน่าจะเยอะกว่าตัวหน้านะครับแต่ความแดง drop กว่าตัวหน้า อ๋อความสมส่วนด้วยนะ อันนี้ตาเขาเรียกอะไรตาลอยออกมานะครับตาโปนออกมาข้างนอกเนาะ ข้างหน้าตาจมนะครับ ลักษณะตาปลาต่างกัน โอ้นี่ก็อีกคู่หนึ่งนี้ก็สวยเลยนะครับเนี่ย โอ้เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันกับด้านหน้าเลยนะ เนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกันกับด้านหน้าเลยนะครับ นี่ตัวนี้หลุดตาขาวอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ตาขาวคู่เลย มีให้เลือกเยอะเลยนะครับท่านใดสนใจก็มาดูได้นะครับ อยู่ที่ตลาดปลาจตุจักรนะฮะที่นี่ ตาขาวตัวนั้นก็ เนื้อแดงนะครับ พอมาดูด้านหลังตาขาวหลายตัวนะ ตาขาวหลายตัวนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งตัว นี่ตัวล่างนะครับอ๋อมีสั้น short body ด้วย ก็โอเคนะครับถ่ายมาฝากกันอีกครั้งนะครับสำหรับร้านนี้เนาะ มีคอมเมนต์บอกว่าปลาร้านนี้ค่อนข้างสวยนะครับ ก็วันนี้มาเจอก็เลยถ่ายให้ชมอีกครั้ง แต่ก็สวยจริงๆอะ <laughs> ปลาพี่เขาสวยมาก ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ